น้องๆเคยประสบปัญหาไม่มี Robux หรือไม่ โอ้ยอยากได้ game pass ว่ะ นี่เลย ร้านชานมหวานเย็นรับบริการกด game pass มากมายหลาย map เช่น Blox Fruits AnimeEvolutionSimulator และ map อื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งกล่องสุ่มไก่ตัน มีราคา 49 99 149 ให้เลือกอีกมากมาย ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ไปดูคลิปกัน โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆ หนูๆ ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับเกม AnimeEvolutionSimulator นะครับน้องๆ วันนี้พี่ก็จะมาทำคลิปนะครับ คือ ID นี้พี่เพิ่งได้มาจากเมื่อคืนนะครับ มีน้อง FC คนหนึ่งนะตอนพี่ stream นะครับ น้องเขาทักมาพี่ครับ ผมอยากให้ ID พี่ ผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นแล้ว อยากเลิกเล่นแล้วพี่เดี๋ยวพี่เปิดใช้ดูนี่เปิดใช้ดูแล้วกันประมาณนี้ครับประมาณนี้เลย เหมือนเขาบอกว่า ID อยู่กับผมแล้วมันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ อยากให้มาอยู่ที่พี่จะได้โหดโหดขึ้นโหดแบบนี้โหดกว่าแบบนี้นะครับ ก็โอ้โหขอบคุณมากนะครับน้องๆ ขอบคุณแบบจากใจเลยคือแบบน้องเขาให้ ID ฟรีมาครับทุกคนก็กิวมัวแบบโหดนะกิวมัวทุกคนเดี๋ยวพี่พาไปดูแต่ละอย่างนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ID นี้นะทุกคนพี่ได้มาจากฟรีเลยนะ แล้วก็พี่จะเอามาแบกดันใน stream น้องๆนะเอามาเวลาพี่ stream อ่ะจะได้แบกดันพวกน้องๆได้นะครับ ก็ขอบคุณน้องคนนี้นะครับที่สนับสนุนพี่นะครับผม เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างดีกว่าทุกคน ตอนแรกๆนะคือตัวที่เขาใส่นะประมาณ 66 ตัวปะ น่าจะ 66 ตัวนะครับ แล้วพี่ปั้นมาประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับ ID ตันหมดทุกอย่างแล้ว ID ตันหมดทุกอย่างเลย ตอนนี้คือ ใส่ได้101ตัวแล้วนะครับ อันนี้คือปริมาตรเยอะสุดเลยนะ ใส่ตัวได้เยอะสุดเลยนะ1 101นะตอนนี้นะครับ อัปเดตที่ 10 นะครับณตอนนี้เลยนะ ใส่ได้ 101 ตัวนะครับ แล้วก็กระเป๋า 340 ประมาณนี้หรือเปล่าพื้นฐานไม่แน่ใจนะทุกคน ตอนนี้ครบองค์ประกอบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ปั้นเยอะนะ ปั้นเยอะเลยอ่ะ12 ชั่วโมงนี่คือปั้นเยอะมากทุกคน ทั้งแฟชั่นนะแฟชั่นพี่ก็ต้องน้องเขาไม่ได้ปั้นมานะครับออร่าอันนี้พี่ก็ปั้นมาแฟชั่นนะครับอันนี้พี่ขอเรียกแฟชั่นแล้วกันโอเคป่ะทุกคนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของ game pass นะครับ game pass เขามีให้ติดตัวนะครับ คือ teleport นะครับ เอาไว้ warp ได้นะครับก็ auto click แล้วก็คูณ 2 สายฟ้านะครับ อันนี้คลิกรัวนะครับคลิกรัวนะ มีประมาณ4 game pass นะครับโอ้ยสุดยอดนะทุกคน ID นี้ เดี๋ยวพี่ก็อาจจะเติม อาจจะเติม game pass อีกนะครับ ประมาณนี้เข้าไปอีก อันนี้ส่วนเรื่องของอันนี้นะครับ เขาก็อัพตันให้พี่แล้ว อันนี้อัพตันแล้ว อันนี้ยังไม่ตันเลยเหรอ เดี๋ยวค่อยอัพอันนี้ต่อครับทุกคน อันนี้ต้องประมาณ 30 นะครับ เดี๋ยวพี่ก็ต้องปั้นใหม่นะครับ พี่ยังปั้นไม่ค่อยยังไม่ค่อยสุดนะครับ ก็ขอโทษด้วยแล้วกันทุกคนยังปั้นไม่สุดเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะปั้นอีกนะทุกคนประมาณนี้เลยเดี๋ยวไปดูต่อครับทุกคน เรื่องของกิวมัวเดี๋ยวไปดูกิวมัวกันดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปดูด่านที่ 12 ก่อนด่านที่ 12ไปทีละขั้นตอนนะครับทุกคนด่านที่ 12ไอ status นี่นะครับ มัน มันต้องได้40นะทำยังไงถึง40อ่ะทุกคนลองคอมเมนต์ทีนะครับพี่ลองหาแล้วมันหาไม่เจอว่ะทุกคนทำยังไงถึง40ก็ลองคอมเมนต์ให้พี่ทีละกันพี่ก็ลืมอ่ะพี่ก็ไม่รู้ลืมเอาง่ายลืมประมาณนี้ทุกคนเรื่องของออร่า rank อะไรต่างๆตันหมดแล้วนะครับออร่า rank ดาบตันหมดแล้วทุกคนพี่เลยไม่ได้พาไปดูนะครับประมาณนี้นะครับไอด่านที่12นะเดี๋ยวเราไปดูกิลมัวดีกว่าทุกคนเรื่องของกิลมัวนะครับ ไปด่านที่17นะครับกิลมัว เรื่องของกิลมัวนะครับอันนี้คือกิลมัวไม่ได้เติมนะครับก็คูณ6นะกิลมัวเติมก็คูณ5เป็นอะไรที่ดีมากนะครับไอดีนี้คือสุดอะเดี๋ยวพี่ปั้นว่าจะปั้นให้ตึงเลยนะครับเดี๋ยวเองเห็นเร็วๆนี้แน่ไอดีนะโหดแน่นอนครับทุกคนอาจจะเป็น top ได้นะครับอาจจะเป็น top เลย ขนาดอันนี้พี่ปั้นประมาณกี่ชั่วโมงวะ2ชั่วโมงนะ2ชั่วโมงพี่11 TDD นะครับ2ชั่วโมงนะพี่ตีประมาณเนี้ย เนี่ยตีประมาณนี้ทุกคน ประมาณกี่ชั่วโมงวะ2ชั่วโมงปะไม่แน่ใจนะทุกคนน่าจะประมาณ2ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งประมาณเนี้ยพอพี่เปิดไอเนี่ยเปิดคูณ2ไว้นะครับแล้วก็ไปวง30นะประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวไปดูเรื่องของ passive กันดีกว่า passive ไปด่านที่22นะ passive น้องเขาก็คูณ5คูณ5โอ้โหเป็นตรงสเปคเลยอ่ะนี่คือโคตรตึงอ่ะทุกคน passive นี่คือตึงมากประมาณนี้เลยนะครับ passive นะตึงเลยไอดีเนี่ยเดี๋ยวพี่ปั้นแน่นอนครับทุกคนไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเองเห็นเร็วๆนี้แน่พี่ติด top นะครับไปด่านที่30ต่อนะทุกคน โอ้ 1.25 นะครับสายฟ้านะทุกคนเดี๋ยวน่าจะ ต้องสุ่มใหม่อีกนะครับ ต้องเอาอีกแน่นอนนะต้องเอาอีกเดี๋ยวต้องเติมมาดูทรงอ่ะ อันนี้ก็ต้องอันนี้เท่าไหร่วะเยอะสุดทุกคน25เยอะสุดเหรอทุกคนเดี๋ยวเราคอมเมนต์ทีนะว่าอะไรเยอะสุดอ่ะทุกคนอันนี้พี่ได้25เออน่าจะเยอะสุดแล้วมั้ง ประมาณนี้ครับทุกคน เรื่องของอะไรต่อนะ หมายถึงด่านก็ครบแล้วนะด่านครบหมดแล้วเดี๋ยวไปวง30ดีกว่าวง30เดี๋ยวไปดูว่าพี่ตีเท่าไหร่นะครับวง30ไปต่อเลยครับตอนนี้มีวง30นะครับที่เยอะสุดนะทุกคนวิธีดูนะครับก็หาตรงหัวกะโหลกนะทุกคน หัวกะโหลกอยู่ไหนวะ ตอนนี้พี่หมุนหมุนรอบแล้วเนี่ยอ๋อเนี่ยหัวกะโหลกเจอแล้วทุกคนแล้วก็มันจะอยู่ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้เลย สังเกตง่ายๆครับสังเกตง่ายๆมันมีแบบคล้ายๆภูเขาเนี่ยภูเขาเออนั่นแหละ นี่ ตอนนี้พี่ตีเท่าไหร่นะดูแป๊บหนึ่งทุกคนในวงนะไม่เปิดคูณ2นะพี่ตีอยู่ที่88ป่ะ88อยู่ดี ประมาณ88อยู่ดีนะครับทุกคน88อยู่ดีนะประมาณนี้เลย โหดอยู่นะทุกคนทำไปเล่นไปนะครับไอดีนี้ ตึงเลยแหละตึงเลยแหละทุกคนตึงเลยเดี๋ยวพี่ขาดอะไรอีกเปล่าวะทุกคนรีวิวนะครับรีวิวจะรหัสนี้นะ ตัวก็ใส่ประมาณนี้ครับตัวใส่101ตัวนี้หมดเลยตามฟิลหมดทุกอย่างนะครับ 38.33นะครับหมดเลยทุกอย่างเลยนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับเรื่องของเล่นเวลาเล่นนะครับเวลาเล่นก็อยู่ที่7วัน11ชั่วโมงนะครับประมาณนี้เลย ขาดอะไรอีกเปล่านะไม่น่าขาดเลยนะทุกคนก็ ประมาณนี้นะว่าคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับ อยากให้พี่ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับอะไรก็ลองคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ฝากร้านฟาร์มก่อนละกัน อันนี้คือพี่รับฟาร์มนะแบบนี้นะ Evolution Simulator นะครับ ราคากันเองนะครับ ก็ตั้งราคางบเดี๋ยวพี่ปั้นให้เองนะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่หน้าเฟซพี่เลยนะครับ เวลาฟาร์มอย่างอื่นก็ทักเฟซพี่มาได้เลยนะ ว่าง 24 ชั่วโมงนะครับ แต่ช่วงประมาณตี 3ตี 4ตี 5นี่ก็ไม่ว่างนะนอนหลับนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ bye bye ครับ see you ครับ
เรื่องความรักก็ไม่เคยสมหวังไม่ต่างอะไรจากโรมิโอ ที่คิดไว้ก็นึกว่ามันจะดีสุดท้ายมันก็พังเหมือนโดมิโน แค่อยากให้เธอพูดความจริงไม่อยากให้จมูกยาวเหมือนพินอคคิโอ ทุกวันนี้ก็ยังลืมเธอไม่ได้ต่อให้smoke weed จนครบกิโลอ้าวใจมันยังร้องตะโกนในตอนที่เธอได้หนีไป ตอนนั้นเราทั้งคู่ต่างไม่ยอมใจมันยังคงรักศักดิ์